เราว่ามา อันนี้ประตู
ทำไมนะคะ
เดี๋ยวจะโดนนะ
ได้ออก
คนสวยสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีป้าต่ายยังลูก
สวัสดีค่ะลูกน้องไปไหนลูกน้องไปไหนคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จะพาไปเดินตลาดนัดเช้าค่ะ
เอาของเล่นด้วยนะ
<laughs>
เด็ก
ไหน
ต้องจับ
ไม่ใช่ตลาดอยู่นี้อันนี้โรงอาหาร ฝั่งนี้โรงอาหารนี่โรงอาหาร ไปนู่นตลาดอยู่นู่น
เอาตุ๊ก
ตลาดเดินทางนู้น
น้องนู้น
เอาตุ๊กตามาฝากป้าไว้ก่อนดีมั้งเดี๋ยวไปเอาของเล่นตรงนู้น
เออ
ตาฝากป้า
<laughs> ให้หนูสัญญากับแม่แล้วว่าจะถือไปถือกลับ ไปค่ะ
เอาไว้มันอยู่ไม่
อืม
ไว้มันเดี๋ยวไม่
ได้ไว้บนหัวอะจับด้วยนะ
เดี๋ยวมันหล่น
เดินฝั่งนี้ใช่ลูกเดินฝั่งขวา เดินฝั่งขวา เออ ก็ล้มนะ
ไม่ค่ะ
ไม่เดินตรงนู้นน่ะ ไม่เดินนั้นน่ะ ตรงนั้นมันไปลานจอดรถ เดินทางนี้ เดินลงบันไดทางนี้ลูก ทางนี้ จะเดินทางนี้ก็เดิน เอาเลยได้เหมือนกันอ่ะ
โอ้นี่ได้
เดินได้
นี่เดินได้ค่ะ
เดินเหมือนกันแหละ
แต่ตรงนู้นปะ
อืม
ดู
เออ มุ่งหมายไปตลาดเนี่ย
หมา
เดี๋ยวรถมานะ เห็นไหม เห็นรถไหม
หมา
อืม
ที่หมา
น่าลูก
ที่หมา
ไม่ใช่ อ่ะ รถไม่มาแล้วข้ามได้อ่ะ เร็ว เดินทางนี้ ทางนี้ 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 เอาข้ามทางม้าลาย อ้าว ไป
ตั้งแต่อยู่ตรงนี้
อืม
ข้ามไป ตั้งแต่อยู่ตรงนู้น
อืม
เราไปนู่น